เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับในระหว่างที่ทางด้านของม็อบประชาธิปัตย์นะครับได้เดินทางไป บุกยึดสถานีโทรทัศน์นะครับช่องต่างๆนั้นได้เกิดเหตุการณ์นะครับการทำร้ายประชาชนขึ้นครับ
อาร์ตไม่ต้องนะมึงอย่าเลยใจเย็น
อืม มึงจะถ่ายทำไมวะ
เออแม่งหาเรื่องว่ะ
ไม่ต้องทาย
เดี๋ยวจะชนจนได้
เออ
อาร์ต ใจเย็นแหละ มันก็ไม่ดูข่าวผอยังโดนเลยนะไอ้สัตว์
อืม มันมีอยู่แล้วปืนอะ ไอพี่เสื้อส้มสวยแล้วเนี่ย
พอแล้วน้องเดี๋ยวคนเห็น
เลยครับอือฮึ แล้วก็ระหว่างนั้นก็เขาปิดถนนใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่าฮะ
มีรถ ทั้งสองฝั่งก็คือฝ่าด่านไปมาไปมากันเรื่อยๆ
อือฮึ
แต่ก็คือไม่อะไรแล้วผมอยู่คันที่หกผมก็ ลงไปบอกเขาว่าผมมีความจำเป็นต้องไปที่ดอนเมืองเขาไม่สนใจอะไร
ครับผม
อ่า เสร็จเคาะกระจก แล้วก็เอา
เป็นปืนสั้นอะนะ
ใช่มีทั้งปืนสั้นปืนยาว ปืนสั้นมาเคาะกระจก แล้วก็เอาปืนยาว มากระแทกกระจก กระจกก็แตกครับ
กระจกแตกเลย
กระจกแตกครับ แล้วก็รถก็บุบพัง ครับ แล้วหลังจากนั้นก็โดนสันปืน
เขาลากเราออกมา
โดน
หรือว่า
เขาในรถเลย
ในรถเลยเขากระแทกสันปืนมา
สันปืนเข้ามาแล้วเขาก็พยายามจะลากผมออกจาก รถอะฮะแต่ผมใส่ซีทเบลต์อยู่ก็ ลากไปไม่ได้ ก็โดนทั้งสันปืนทั้งโดนต่อยทั้งโดนรุม
หนูก็นั่งตรงนั้น
ไหนมีพอแล้ว โชว์เลือดมาให้พี่ดูหน่อย
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ทำอะไรเขาไม่ได้
นี่คือภาพเหตุการณ์และคำเปิดเผยของนายสรศักดิ์นักบินฝึกหัดต่อสื่อมวลชนถึงนาทีที่ถูกกาดม็อบประชาธิปัตย์รุมทำร้ายบนทางด่วนดอนเมืองโทเวเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยยืนยันถึงสาเหตุที่ถูกทำร้ายเพราะยกกรวยกั้นทางที่กาดนำมาปิดไว้ออกแค่นั้น นายสุรศักดิ์เปิดเผยว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานที่ผ่านมาตัวเองพร้อมกับแฟนได้ขับรถขึ้นทางยกระดับโทเวจากทางด่วนดินแดงไปยังทางด่วนของดอนเมืองเพื่อฟังผลสอบ เมื่อผ่านหน้าสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เห็นว่ามีการปิดกั้นการจราจรทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกโดยกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ ซึ่งเห็นว่ามีรถหลายคันวิ่งฝ่าด่านที่กั้นไว้ไปได้จึงลงไปยกกรวยที่กั้นทางออกและกลับมาที่รถเพื่อเตรียมเคลื่อนรถออกไป ในระหว่างนั้นมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาขวางหน้ารถและตะโกนเรียกกาดม็อบประชาธิปัตย์นับ10คนล้อมรถไว้จึงรีบล็อกประตูรถทั้ง4ด้าน นายสุรศักดิ์กล่าวอีกว่าพอพวกกาดมาถึงก็เคาะกระจกให้เปิดประตูบางคนก็ก้มลงไปปล่อยลมยางรถ เมื่อเห็นว่าไม่เปิดประตูก็เอาด้ามปืนยาวกระแทกกระจกฝั่งคนขับจนแตกและกระแทกมาที่ต้นขาก่อนที่จะกระทุ้งเข้าที่หน้าและรุมชกต่อยจนสลบ หลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ได้เข้ามาช่วยเหลือ ทางด้านของนางอาวรผู้เป็นมารดาเปิดเผยนะครับว่าหลังเกิดเหตุแฟนลูกชายได้โทรศัพท์มาแจ้งให้ทราบจึงบอกให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดีเพื่อตรวจร่างกายและแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจทุ่งสองห้องเพื่อหาพยานหลักฐานและขอความเป็นธรรมเพราะลูกชายนั้นไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมือง การกระทำลักษณะนี้เป็นการก่อเหตุแบบอุกอาจในเวลากลางวันไม่รู้ว่าบ้านเมืองมีกฎหมายอยู่หรือไม่ทำแบบนี้แล้วพวกม็อบประชาธิปัตย์จะขึ้นปกครองประเทศได้อย่างไร ขณะเดียวกันหลังจากมีการเผยแพร่เรื่องดังกล่าวไปในโลกโซเชียลมีเดียปรากฏมีประชาชนหลายพันคนแสดงความเห็นรับไม่ได้ต่อพฤติกรรมที่เลวทรามของกาดม็อบประชาธิปัตย์ ที่ได้มีการรุมทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ บางคนถึงกับระบุว่าทนไม่ไหวกับพฤติกรรมเลวทรามแบบนี้เมื่อไม่เคารพกันกฎหมายก็ต้องหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้